สวัสดีครับผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่คูเมืองเชียงใหม่ ก็มาวิ่งออกกำลังกายเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้อากาศดีมากเลย ไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียว ท้องฟ้าโปร่งนะฮะแต่แดดแรงมากก็ค่อนข้างที่จะร้อนนิดหน่อยนะครับ แต่ช่วงนี้อากาศเชียงใหม่เย็นลงเยอะเลยนะฮะก็น่าจะเข้าสู่หน้าหนาวก็หวังว่าคงจะหนาวไปนานๆนะครับ อันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเราจะมาเดินชมเมืองแล้วก็จะมาพูดคุยกันไปเรื่อยๆเช่นเดิมนะฮะตามมาชมกันเลยนะครับ ประตูท่าแพช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้นมากแล้วนะครับ พูดถึงพรกฉุกเฉิน ผมก็มานั่งนึกๆดูนะฮะ ว่าประกาศตอนเนี้ย มันมีประโยชน์ยังไง ทั้งๆที่ประเทศเราอ่ะ ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดตั้งนานแล้วนะครับ ประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าประกาศแล้ว โควิดจะหนีหายไป นะ อีกอย่าง ผมว่าอันตรายที่สุดนะก็คือ อย่าเอา วี ไอ พี เข้ามาแล้วกัน วี ไอ พี นั่นแหละ ตัวต้นเหตุเลยที่จะทำให้แพร่ระบาดกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ สมัยเนี่ย ไม่ควรจะมีคำว่า วี ไอ พี แล้ว หมดยุคไปได้แล้วครับ ก็เลยสงสัยว่าพรกฉุกเฉินเนี่ย ปกป้องประชาชนหรือ ปกป้องใครกันแน่ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เปลี่ยนตารางงานใหม่ผมต้องทำงานจนดึกนะฮะ แล้วก็ตื่นสายนะ เพราะฉะนั้นน่ะทริปช่วงเช้าเนี่ยผมจะไปไม่ได้เพราะว่าผมต้องนอนนะ ใครที่นัดผม ไปตอนกลางวันเนี่ย จะไม่รับปากนะครับ ถ้ารับปากไปแล้วไปไม่ได้เดี๋ยวจะเสีย นะ ก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ การบังคับใช้กฎหมาย จะต้องมีความเท่าเทียมกัน ที่ผ่านมา ก็รู้ๆกันอยู่นะ ว่ามีความเท่าเทียมกันหรือเปล่า ถ้าเกิดมีการบังคับใช้กฎหมายที่เท่าเทียมกันน่ะ เขาคงไม่ออกมาประท้วงกันหรอกครับ หรือใครจะเถียง ถ้าใครเถียงนะ หาคำตอบให้ผมได้แล้วกัน นะว่ากฎหมายของเราอ่ะ มันยุติธรรมแล้วเท่าเทียมกันหรือเปล่า รู้อยู่แก่ใจ ดังนั้น เลิกบ้าเลิกศรัทธาในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกันได้ล่ะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นแจ่งคาตำด้านในนะครับ ก็สวยงาม โซนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยครับโดยเฉพาะร้านกาแฟ รถไฟฟ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อยากได้สักคันหนึ่ง อืม โอเคครับ สั้นๆแค่นี้แล้วกัน ขอปิดคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ